สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูเบ้นคุณครูธนพร ดุเหว่าดำ จะมาสอนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในเรื่องเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ วันนี้คุณครูมีแบบทดสอบทั้งหมด 5 ข้อก่อนเรียนนะคะ ให้พวกเราทำนะคะ เพื่อเช็คหรือทบทวนความรู้ว่าพวกเรามีในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ครูได้ให้กระดาษคำตอบไปแล้วเนาะ ให้นักเรียนทำได้เลยนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ แล้วก็เขียนแบบทดสอบก่อนเรียนให้คุณครูด้วยนะคะ ทั้งหมด 5 ข้อค่ะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ แผนที่คืออะไร กอไก่ ศูนย์รวมข้อมูลทางภูมิศาสตร์ที่แสดงลักษณะทางพื้นผิวโลก ขอไข่ รูปภาพที่แสดงเส้นต่างๆของถนนบนโลก คอควาย สมุดแสดงข้อมูลทางภูมิศาสตร์กายภาพ งองู เอกสารแสดงพื้นผิวโลกที่ทำให้มองเห็นได้ชัดเจน ถ้านักเรียนคนไหนไม่ทันสามารถกดหยุดแล้วอ่านอีกครั้งได้เลยนะคะ ข้อที่ 2 สัญลักษณ์นี้ในแผนที่หมายถึงอะไร กอไก่ถนน ขอไข่ภูเขา คอควายแม่น้ำ และงองูรถไฟ ข้อ 3 ลูกโลกต่างจากแผนที่อย่างไร กอไก่ สีสวยกว่า ขอไข่ ขนาดเล็กกว่า คอควาย ราคาแพงกว่า และงองู เป็นวัตถุทรงกลม ข้อที่ 4 เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ใดที่ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการบันทึกข้อมูล กอไก่ ภาพถ่ายทางอากาศ ขอไข่ แผนที่รัฐกิจ คอควาย ภาพถ่ายดาวเทียม งองู ลูกโลกจำลอง และข้อที่ 5 นะคะ ข้อใดไม่จัดเป็นลักษณะทางกายภาพ กอไก่ แร่ธาตุ ขอไข่ อากาศ คอควาย บ้านเรือน งองู ป่าไม้ เมื่อนักเรียนทำแบบทดสอบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยเนาะ เรื่องเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะคะ เด็กๆรู้ไหมว่าเครื่องมือทางภูมิศาสตร์คืออะไร ใครเคยได้ยิน ชื่อนี้บ้างเอ่ย คุณครูเชื่อว่าพวกเราอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว แต่ยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะว่าเครื่องมือทางภูมิศาสตร์คืออะไรคะคุณครูแล้วมันจำเป็นกับเราไหม แล้วมันใช้ยังไงนะคะ อาจจะเกิดคำถามกับพวกหนูนั่นเอง วันนี้คุณครูจะมาบอกเล่าให้ฟังนะว่าเครื่องมือทางภูมิศาสตร์เนี่ยคืออะไร ไว้ใช้ทำอะไรนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะ ก็คือนักเรียนสามารถบอกประเภทของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ได้ค่ะ บอกลักษณะของมันนะคะว่า เครื่องมือนี้ใช้อย่างไรเนาะ เรามาดูความหมายของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์กันค่ะ เครื่องมือทางภูมิศาสตร์คือ วัสดุอุปกรณ์ในรูปแบบต่างๆ ที่นำมาใช้เพื่อการศึกษา การสำรวจ การเก็บรวบรวม การบันทึก การวิเคราะห์ข้อมูล ตลอดจนการนำเป็นสื่อในการเผยแพร่ข้อมูลทางภูมิศาสตร์นะคะ ก็คือพูดให้ฟังง่ายๆ ก็คือมันเป็นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย แต่ว่ามันมีหลายอย่างนะ ออกมาในรูปแบบต่างๆ ให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ ได้ศึกษา เป็นสิ่งที่เก็บรวบรวมหรือบันทึกข้อมูลเนี่ยเอาไว้ให้เราได้เรียนรู้ได้ศึกษานั่นเอง ตลอดจนการเผยแพร่ข้อมูลทางภูมิศาสตร์ เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญที่ บนโลกเราเนี่ยต้องใช้นะคะ อย่างเช่นในการทหารก็ต้องใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์หลายๆอย่าง เพื่อที่จะได้รู้พิกัด เพื่อที่จะได้รู้ระยะทางต่างๆ สิ่งนี้เป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ถ้าให้เรียกให้พูดง่ายๆก็คือ พวกเรารู้จัก Google Map ไหมคะ Google Map พวกเราอาจจะใช้กันบ่อยเวลาพวกหนูจะไปเที่ยวที่ไหน ผู้ปกครองพวกหนูจะไปธุระที่ไหนนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์อย่างหนึ่งนะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีข้อมูลใช่ไหม แล้วเราก็สามารถใช้ข้อมูลตรงนั้นไปยังปลายทางที่เราอยากจะไปถึงได้นะคะ คราวนี้ มันจะมีเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่เขาใช้กันอย่างสากลเลยนะคะ ก็คือแผนที่นั่นเองนะคะ อย่างที่คุณครูเบนพูดไป Google Map เมื่อกี้ Google Map ก็คือ Map นั่นแหละ แต่ว่าบริษัท Google เนี่ยเอามาทำ แล้วก็เอาไปทำเป็นแอปพลิเคชันนำทางให้พวกเราใช้ประโยชน์จากเขาได้มากนะคะ ส่วนเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ แผนที่นะคะ แผนที่พวกเราอาจจะเคยเห็นละที่เป็นแผ่น ต่างๆเนาะ แผนที่เป็นศูนย์รวมข้อมูลทางภูมิศาสตร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทางกายภาพ หรือว่าการนำข้อมูลต่างๆทั้งที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินั่นเองลงมาอยู่ในแผนที่เนาะว่าตรงนี้คือมหาสมุทรนะ ตรงนี้คือป่าไม้นะ ตรงนี้คือภูเขานะ คือแผนที่เนี่ยแหละก็เป็นสิ่งรวบรวมข้อมูลทางภูมิศาสตร์นะคะ ที่มีความสำคัญที่เราจะนำมาศึกษาข้อมูลทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมทางการเมือง ทำไมมันถึงมีเยอะขนาดนั้นนะคะคุณครู เพราะว่าแผนที่เนี่ยมีเส้นทางใช่ไหม มีเส้นทางก็ทำให้การคมนาคมเนี่ยไปได้ เศรษฐกิจก็ต้องใช้การคมนาคมทางสังคมก็เช่นกันนะคะ รวมถึงการเมืองการปกครองต่างๆ แผนที่จึงมีความสำคัญที่จะเป็นข้อมูลที่จะทำให้เอื้ออำนวยต่อเศรษฐกิจสังคมและการเมือง ถ้าเราไม่มีแผนที่เราก็ไม่สามารถรู้ข้อมูลไม่สามารถไปถึงณที่ต่างๆที่เราจะไปได้ใช่ไหมคะ สรุปให้ฟังง่ายๆแค่นี้ว่าแผนที่เป็นศูนย์รวมข้อมูลทางภูมิศาสตร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามทั้งธรรมชาติแล้วก็มนุษย์สร้างขึ้น แผนที่นี่แหละจะบอกทุกอย่างว่าตรงนี้ใจกลางเมืองกรุงเทพอยู่ตรงไหน ใจกลางเมืองนิวยอร์กอยู่ตรงไหนนะคะ เมืองจีนอยู่ตรงไหน คือก็อยู่ในแผนที่หมดเลยเพื่อที่ให้เราศึกษา แล้วก็เป็นประโยชน์ทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ อันถัดไปก็คือลูกโลกจำลอง ลูกโลกจำลองนี่นะคะ มีลักษณะคล้ายแผนที่ แต่เปลี่ยนจากแบนๆมาเป็นทรงกลม ลูกโลกจำลองเนี่ยเขาจะแสดงถึงขอบเขตที่ตั้งพื้นที่ที่เป็นทวีป เป็นเกาะต่างๆ รวมถึงขอบเขตพื้นน้ำที่เป็นทะเลและมหาสมุทรด้วย ก็คือโลกเราเนี่ยเป็นทรงอะไรคะ เป็นทรง พวกเราจะอาจจะไม่คิดว่ามันเป็นทรงกลม จริงๆโลกเราไม่กลมนะคะ โลกเราเป็นวงรี รีแบบไหน รีคล้ายๆผลส้มค่ะ เขาไม่ได้กลมแบบ ไม่ได้กลมเหมือน รูปคุณครูตอนนี้ แต่เขาคล้ายๆผลส้มเนาะ คือด้านบนเขาจะ มีลักษณะแบบนี้ค่ะ และตรงกลางเขาก็จะกว้างออก โลกเรานะคะ ทั้งหมุนรอบตัวเอง แล้วก็พระอาทิตย์หมุนรอบตัวเราเนาะ ก็ทำให้เกิดฤดูต่างๆ นู่นนี่นั่นมากมาย โลกจำลองก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จำลองโลกของเราว่าโลกเราเป็นทรงกลม เอาแผนที่เนี่ยแหละ แผนที่ที่กลางเมื่อกี้ใช่ไหมคะ แต่โลกจำลองก็ทำให้มันเป็นเหมือนโลกจริงๆเลย แล้วก็เห็นขอบเขตต่างๆ เห็นทวีป เห็นเกาะ เห็นทุกอย่าง เห็นพื้นน้ำ เห็นมหาสมุทร มีข้อมูลทางภูมิศาสตร์อยู่ในนั้นให้เราไปศึกษานั่นเอง ต่อไปนะคะ เครื่องมือทางภูมิศาสตร์อีกอย่างหนึ่งก็คือภาพถ่ายทางอากาศ ภาพถ่ายทางอากาศนะคะ หรือรูปถ่ายทางอากาศก็จะบ่งบอกถึงความแตกต่างทั้งภูมิศาสตร์กายภาพ พืชพันธุ์ธรรมชาติ เปลี่ยนแปลงไปตามฤดูไหม ก็คือดูได้จากรูปถ่ายทางอากาศนี่แหละ ก็คือเป็นเหมือนภาพถ่ายมุมสูงนั่นเองนะคะ ที่ให้เห็นว่าพื้นที่นี้เนี่ยตอนนี้เป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ ก็เป็นเครื่องมือที่บอกความแตกต่างทางกายภาพ กายภาพก็คือสิ่งที่เรามองเห็นและก็จับต้องได้เนาะ คราวนี้ภาพถ่ายดาวเทียมล่ะ อ้าวคุณครูคะ ภาพถ่ายทางอากาศกับภาพถ่ายดาวเทียมเป็นภาพถ่ายเหมือนกันเลย และแตกต่างกันตรงไหน ภาพถ่ายดาวเทียม เราต้องนึกถึงดาวเทียมเนาะ เพราะเราเคยได้ยินดาวเทียมใช่ไหมคะ ดาวเทียมก็คือเป็นการบันทึกข้อมูลของดาวเทียมที่อยู่บนเหนือโลกเราเนาะ อยู่ในอากาศ บันทึกข้อมูล เห็นข้อมูลจากดาวเทียมที่แบบส่องลงมายังโลกของเรานะคะ เราเนี่ยนำข้อมูลมาพัฒนาประเทศได้ เพราะจะเห็นสภาพอากาศ จะเห็นสิ่งต่างๆที่มันเหนือกว่าภาพถ่ายทางอากาศ ถ้าภาพถ่ายทางอากาศเหมือนโดรน ที่ให้เห็นว่า โอ้ โรงเรียนเราอยู่ตรงนี้นะ แต่ดาวเทียมออกไปนอกโลกเราใช่ไหมคะ ก็จะมีข้อมูลตรงนี้แหละ ที่จะกรมอุตุเขาก็ใช้ที่โอ้หลายๆหน่วยงานนะคะ ใช้ภาพถ่ายดาวเทียมเนาะว่าตอนนี้โลกของเราเป็นอย่างไรนะคะ เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศนั่นเอง ก็คือภาพถ่ายก็เห็นเด็กๆ ถ้าเป็นดาวเทียมก็เห็นออกนอกโลก ก็คือสเต็ปก็ประมาณนี้ แต่ว่าบันทึกข้อมูลใช้ประโยชน์นะคะ สรุปนะคะ ประเภทของเครื่องมือทางภูมิศาสตร์เนี่ยมีหลายประเภทเนาะ คราวนี้คุณครูแบ่งให้เห็นเป็น4ประเภทเมื่อกี้เนาะ ก็มีแผนที่นะคะ มีลูกโลกจำลอง แล้วก็มีภาพถ่ายทางอากาศ และภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ แตกต่างกันเนาะ แผนที่ก็เอาไว้ดูลักษณะต่างๆ มีข้อมูลทางภูมิศาสตร์อยู่ในนั้น ลูกโลกจำลองก็คล้ายๆแผนที่แต่เป็นทรงกลมนะคะ แสดงให้เห็นทวีป พื้นที่ขอบเขต ให้เห็นมหาสมุทร เห็นทะเลต่างๆเนาะ แล้วก็ภาพถ่ายทางอากาศก็เห็นเหมือนโดรน ให้เห็นลักษณะทางกายภาพนั้นๆ ส่วนภาพถ่ายดาวเทียมก็อยู่นอกโลกนะคะ ทำให้เห็นลักษณะทางภูมิศาสตร์ต่างๆที่มากไปกว่านั้น ก่อเกิดให้เป็นข้อมูลที่สามารถนำมาพัฒนาประเทศได้เนาะ เพราะฉะนั้นมีหลากหลาย เอาไว้ศึกษาข้อมูลที่แตกต่างกัน เราก็ควรเลือกใช้ข้อมูลเนี้ยให้ถูกประเภท เช่นถ้าหนูจะไปเที่ยวเกาหลีอย่างเงี้ย หนูก็ดูจากแผนที่ก็ได้ใช่ไหมคะดูจากลูกโลกก็ได้แต่ถ้าหนูอยากรู้แบบ กรมอุตุเขาจะดู อากาศยังไงเขาก็ไม่มาดูที่แผนที่ใช่ไหมเขาก็ต้องไปดูภาพถ่ายดาวเทียม ใช่ไหมคะและถ้าครูเบนอยากจะศึกษาว่า ภาคเหนือเนี่ยเขามีสภาพอากาศยังไงเขามีไร่ มีภูมิศาสตร์กายภาพอย่างไรมีภูเขาไหมคุณครูเบนก็ไปดูได้จากภาพถ่ายทาง อากาศก็คือรูปถ่ายทางอากาศไม่ไปดูดาวเทียมนะเพราะดาวเทียมเขาจะสูงขึ้นไปกว่านั้นใช่ไหมคะเราก็ต้องเลือกเนาะเพื่อที่เราเนี่ยจะใช้ข้อมูลได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะไม่ยากนะคะเครื่องมือทางภูมิศาสตร์แค่เราจำได้แล้วก็เราก็ใช้ให้ถูกประเภทแค่นั้นเองเนาะ คราวนี้ คุณครูก็มีใบงานให้พวกเราทำนะคะคุณครูได้แจกไปแล้วในวันศุกร์เนาะ ก็ให้พวกเรานะคะ ศึกษาข้อมูลจากVDOที่คุณครูอธิบายไปเมื่อกี้แล้วก็เขียนอธิบายมา สั้นๆเนาะสัก2บรรทัด3บรรทัดนะคะตามนี้เลยนะคะ คราวนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ